เด่นร้อยสูตรที่สองครับ สูตรปักหลักร้อยห้าตัว มีทั้งหมดสี่สูตร จนจะเหลือตัวไหนรองตัวไหน งวดที่หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ห้าแปด ออกศูนย์เก้าสาม งวดที่สอง หนึ่งสองห้าหกเก้า ออกหนึ่งเก้าหก แต่มันมาครบสามตัวเลย งวดที่สามเจ็ดแปดหนึ่งสองห้า ออกห้าหนึ่งเก้า มีหลักร้อยแถมหลักสิบ งวดที่สี่ สี่ห้าแปดเก้าสอง ออกสี่หนึ่งหนึ่ง มีเฉพาะหลักร้อย ปักหลักถูกต้อง งวดที่ห้าเด่นสี่ห้าแปดเก้าสอง ออกสี่หนึ่งเจ็ดเออมีหลักร้อย ตัวเดียวงวดที่หก สองสามหก เจ็ดศูนย์ ออกหกห้าสอง มาหก งวดที่เจ็ด สามสี่เจ็ดแปดหนึ่ง ออกแปดเจ็ดสาม อันนี้มาครบเลยทั้งครอบครัวเลยมาครบ งวดที่แปดสี่ห้าแปดเก้าสอง ออกเก้าศูนย์เจ็ด หลักร้อยเจ็ด งวดที่เก้า หนึ่งสองห้าหกเก้าออกเก้าศูนย์หก มีเก้าหลักร้อยมีหกหลักหน่วย แถม แต่ปักหลักจริงๆคือเก้างวดที่สิบ สองสามหกเจ็ดศูนย์ออกศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์หลักร้อย งวดที่สิบเอ็ด แปดเก้าสองสามหก ออกเก้าศูนย์สาม มาเก้า หลักร้อยถูกต้องงวดที่สิบสอง หนึ่งสองห้าหกเก้า ออกสองเจ็ดสองครับมาสอง งวดที่สิบสาม สามสี่เจ็ดแปดหนึ่งออกแปดเจ็ดสอง แปดหลักร้อย งวดที่สิบสี่หนึ่งสองห้าหกเก้า หกหลักร้อย งวดที่สิบห้า ห้าหกเก้าศูนย์สาม ออกห้าสามศูนย์ มาครบยกครัวมาเลย งวดที่สิบหก หก เจ็ดศูนย์หนึ่งสี่ ออกสี่ห้าสามหลักร้อยคือสี่ถูกต้อง งวดที่สิบเจ็ดสองสามหกเจ็ดศูนย์ ออกเจ็ดแปดสอง หลักร้อยเจ็ด งวดที่สิบแปด หลักร้อยหกเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดศูนย์หนึ่งสี่ ออกสี่เจ็ดแปด หลักร้อย คือสี่ งวดที่สิบเก้า แปดเก้าสองสามหกออกแปดหนึ่งสอง หลักร้อยก็คือแปดนะครับ สูตรที่หนึ่งชอบไหมครับหลักร้อยชอบตัวไหนคอมเมนต์เลย สูตรที่สองหลักร้อยชอบตัวไหนไม่ชอบตัวไหน บอกกันบ้างครับถ้าไม่เป็นใบ้นะ งวดที่ยี่สิบสองสามหกเจ็ดศูนย์ ออกสองศูนย์สอง งวดที่ยี่สิบเอ็ด หกเจ็ดศูนย์หนึ่งสี่หลักร้อยออกสี่ สี่หกอันนี้มาครบ งวดที่ยี่สิบสอง หลักร้อยหนึ่งสองห้าหกเก้าออกเก้าห้าหนึ่ง มาครบยกครัวเลย งวดที่ยี่สิบสามหลักร้อย สามสี่เจ็ดแปดหนึ่ง สามสี่เจ็ดแปดหนึ่ง ดูดู ชอบตัวไหน ไม่ชอบตัวไหน สูตรหนึ่งชอบตัวไหนสูตรสองชอบตัวไหน หรือไม่ชอบเลยบอกกล่าวกันบ้างครับ อย่าเอาแต่นั่งอมฟัน เดี๋ยวจะมีสูตรที่สาม หรือแค่นั้น หรือจะเอาสูตรที่สี่ด้วยครับอาจารย์ทำไว้เรียบร้อยแล้ว ถ้าลงให้หลายสูตรเดี๋ยวจะบ่นว่าเยอะอีก ถ้าจะเอาชุดเดียวครับรอวันหวยออกก่อนสี่โมงเย็นล้านเปอร์เซ็นต์เลย ก็อยากได้ยกมือขึ้น อ้าวทำไมไม่มีใครยกเลย บอกที่บ้านฉันก็มีอ๋อเหรอ หลักร้อยงวด ที่สิบหกพย หกหกนะ สามสี่เจ็ดแปดหนึ่ง โอเคครับ